บ้านอยู่กลางเดือดินนั้นได้มีคนจองหัวใจไปเนาะคุณพี่ ว่าเหมือนนี้มีคนคุ้มหรือว่าขันว่ามีละก่อยขอบอกแกพันตัวฉันนี่ยังเป็นโสดได้โปรดพิจารณายังลำหาเลี้ยงชีวายังลำหาเลี้ยงชีวาจากบ้านลงมาด้วยใจอาวรณ์เพราะจนเราต้องทนทุกข์ยากลำบากอดหลับอดนอนจากบ้านเหมือนนกไก่คอนจากบ้านเหมือนนกไก่คอนไปสีสะออนเราไม่เป็นแฟนไปสีสะออนเราไปเป็นแฟน
เออเออ
ครับ
เออ
ซ้อมไว้พรุ่งนี้บอก
ว่าเอกเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนเพลง แฟนหมอลำทุกท่านนะคะผู้พอก็ชอรุดาวุสาขาเรา เจ โอ วัน Official นะคะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะพี่น้องก็ได้กลับมาบ้านมาซองค่ะ อยู่ห้องคนเดียวค่ะ อยู่บ้านคนเดียวค่ะทุกคน เหมือนเดิม เวลานี้เป็นเวลาเดิม ก่อนที่จะอาบน้ำนอน วันนี้น่าจะยังไม่อาบน้ำ พอดีติดติดติดจังสี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องบ่สำบายค่ะ ไม่ค่อยสบาย ตอนนี้ก็เจ็บคอ ไอทั้งวัน มีไอแบบมีเสมหะอะไรเงี้ย เป็นตั้งแต่วันเปิดฤดูกาลแล้ว แล้วก็พอหลังจากเปิด มันไม่ค่อยได้นอนอ่ะ พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ แล้วก็พอมาถึงที่ชลบุรีหนูก็ไป ไปกินเหล้าต่อที่ตลาดฮางเลกับเพื่อน แล้วก็เสร็จนั้นก็ฝนก็ตก ก็ตากฝนเดินตากฝนขึ้นรถ กลับมาถึงบ้านก็อาบน้ำก็นอน เสร็จแล้วก็มันนอนนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็มันสะสมมาหลายวันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเปิดร้านเมื่อวันจันทร์อังคารพุธวันนี้ก็เปิด พรุ่งนี้ก็เปิด วันจันทร์เนี่ยคือเป็นวันเริ่มแรก วันเริ่มต้นในการเปิดร้านใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งหลังจากที่กลับมาจากออนทัวร์เปิดฤดูกาลหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ เสร็จแล้วก็มาเปิดร้านตอนเช้า เมื่อวานก็เปิดแต่เช้า วันนี้ก็เปิดแต่เช้า หนูนอนไม่ค่อยหลับ เป็นคนที่นอนหลับยากมาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่มาถึง แต่ด้วยที่ว่าตัวเองคืออยู่คนเดียวด้วยแหละ แล้วก็มาถึงบ้านก็ไม่รู้จะทำอะไร หนูก็นอนดูคลิปต่างๆ นอนดูคลิป ดูลูกสาวของพวกเราก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอะไรเงี้ย เหมือนเดิม แล้วก็ได้ดูคลิปหลายๆคนอะไรเงี้ย ก็ตามประสา คนที่ไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนเหมือนกันนั่นแหละ จน จนหักโหมเกินไปเนี่ย สภาพก็เลยเป็นแบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ไล่ดูคลิปดูอะไร มาดูน้องอุ๋งอิ๋ง ดูลูกสาวของพวกเรา วันนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ วันนี้ก็เดินทางตั้งแต่เช้าไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็ ก็ได้พักที่ห้อง เดียวกันกับพี่ออมแอม สิ่งที่เราเห็นภาพเหตุการณ์วันนี้ก็มีแต่เรื่องประทับใจทั้งนั้นเลย สำหรับลูกสาวของพวกเรา มันเป็นอะไรที่แบบ คือเราได้ดูแล้วมันมีกำลังใจอ่ะ มันคลายเครียด มันคลายเครียดแล้วมีกำลังใจ เราได้ดูแล้วเรามีความสุข เราเห็นรอยยิ้มของน้อง เห็นความสนุกสนานกับน้อง กับของลูกสาวอ่ะ ยิ่งดูแล้วเรา มันทำให้เราอ่ะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย อย่างน้อยๆอ่ะ ถึงเราจะอยู่ตัวคนเดียวนะ อย่างน้อยๆสิ่งที่เรา ที่จะทำให้เราลืมความทุกข์ ลืมความเครียดได้หลายๆอย่างก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับคนที่เรารักก็คืออุ๋งอิ๋ง วันนี้หนูก็ได้ดูอ่ะ ดูทั้งวัน ดูความเคลื่อนไหวของน้องว่า ลูกเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็ได้เห็นรอยยิ้มความสนุกสนานที่ลูกสาวเราอ่ะ ได้อยู่กับเพื่อนๆ ได้อยู่กับพี่ออมแอม แล้วก็หลายคน พี่เข็มกมลชัยอย่างเงี้ย บอสโจซ้อนุช น้องลำเพลิน เราเห็นแล้วมันมีความสุขอะ อย่างวันนี้ก็คือน้องอยู่กับพี่ออมแอมเนาะ น้องเปิดทีวี จะดูช่องเจ็ด แล้วก็กดสามสิบห้า แต่ด้วยที่อยู่ต่างประเทศเนาะ เอ่อ ประเทศญี่ปุ่น ด้วยที่ความไม่รู้เนาะว่าเปิดไปสามสิบห้ามันก็ต้องมาเจอ ทำไมไม่มี มันก็ต้องมาเจออะไร รายการของต่างประเทศของญี่ปุ่น มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ก็ได้เห็นความน่ารัก ความเอ็นดู ความแบบ เอ่อ บ้านๆของน้อง ของลูกสาวของเรา เราดูแล้วเราก็ยิ้ม แล้วก็หัวเราะสนุกสนานกับลูกสาว แล้วเราก็มีความสุข มีความสุขกับลูก มันเป็นอะไรที่ไม่ ไม่ มันไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงอ่ะ หนูก็รู้สึก ทุกคนน่าจะรู้สึกเดียวกันกับ กับหนู ที่เวลาได้ดูคลิปอุ๋งอิ๋งแล้ว ก็คือเราจะยิ้มไม่หุบเลย เนาะ อย่างน้องก็ อย่างล่าสุดวันนี้พี่ออมแอมก็ลงคลิป อ่า คลิปเรียว ให้พวกเราได้ดูความน่ารักน้องอุ๋งอิ๋ง กำลังร้อง ซ้อมร้องเพลง ซ้อมลำเพลิน ซ้อมไปซ้อมมาลุกขึ้น ลุกขึ้นฟ้อนกับพี่เข็มกมลชัย โอ้โห อย่างสนุกสนาน คือน่ารักมาก ต้องขอบคุณพี่ออมแอม ต้องขอบคุณน้องออมแอมเพชรบ้านแพง พี่อออเหมือนกันกับน้องอออ พี่อออดูแลน้องอออดีมากเลยค่ะทุกคน แล้วด้วยที่พี่ออมแอมเนี่ยเป็นคนที่จิตใจน่ารักเมตตากับน้องอยู่แล้ว ก็คือชื่นชอบน้องอยู่แล้ว เวลาน้ำอยู่ใกล้ชิดกับออมแอมเนี่ย คือนางจะเป็นคนที่แบบกันเองมากสำหรับออมแอมอะ เวลาที่พวกเราหรือว่าพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปหาอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใครก็แล้วแต่ ออมแอมจะสวัสดีทุกคนเลย น่ารักแล้วก็ประทับใจมาก ถ่ายรูปกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของลูกสาว น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแทบจะทุกคนเลย ออมแอมดูแลอุ๋งอิ๋งมาดีมากเลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากสำหรับในการดูแล แล้วก็รวมไปถึงพี่ๆ พี่เข็มกมลชัยอย่างเงี้ย เราได้ดูแล้วเรามีความสุข มีความสุขมาก ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม ตั้งตารอคอยเหมือนกันไหม ลูกสาวเดินทาง เราก็ได้เห็นว่าว่าแม่ เอฟ ซี จากบ้านฮัก ฟ้าใส พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแส แล้วก็หลายๆคนร่วมไปส่งลูกถึงที่สนามบิน เสร็จจากสนามบินแล้วก็จะเห็น หลายคน เอฟ ซี ที่เขาชื่นชอบลูกสาวไปขอถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย หลังจากลงขึ้นลงเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นแล้ว แล้วก็จะเห็นความน่ารัก แล้วต่างคนต่างก็มาจ้องดูโทรศัพท์ ดูความเคลื่อนไหวว่าน้องลูกสาวเราเนี่ยถึงที่หมายแล้วหรือยังปลอดภัยดีไหม ต่างคนต่างเฝ้ารอคอยดูคลิปดูความเคลื่อนไหวของลูกสาวเรา ตลอด มันเป็นอะไรที่หนูไม่รู้ว่าหนูจะอธิบายยังไงบรรยายยังไงอ่ะ มันล้านคำพูด ล้านความรู้สึก ที่เรามีให้กับเด็กผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หนูรักในสิ่งที่อุ๋งอิ๋งเป็นแบบนี้ ชอบเวลาที่น้องยิ้ม หัวเราะสนุกสนานชอบบรรยากาศแบบนี้มาก หวังว่าทุกคนก็คงจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับน้ำ แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจคนที่ เอ่อ อยู่ในสภาวะแบบลูกน้ำนะคะ สู้ๆและเป็นกำลังใจให้ ส่วนลูกน้ำเองก็จะสู้เหมือนกัน สู้เพื่อลูกสาว สู้เพื่อทุกคน สู้เพื่อคนที่อยู่เบื้องหลัง จะพยายามลืมเรื่องราวๆ เรื่องลืมเรื่องราวสิ่งที่ไม่ดีให้ได้ แล้วก็จะพยายามทำให้วันนี้มันดีที่สุด ทำให้ปัจจุบันนี้ดีที่สุดก็เพียงพอ น้ำก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมามอบให้ทุกคนเลยนะคะ อ่านทุกคนคอมเมนต์อะไรที่ไม่ไม่ดีน้ำก็ผ่าน อันไหนที่ดีน้ำก็เก็บไว้ขอบคุณ อันไหนที่เป็นคำแนะนำน้ำก็เก็บมา เก็บมาเป็นบทเรียน แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆในการติดตาม นาอุสาคารฝากไว้สมีสกอนค่ะ พอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ